เดี๋ยวพี่ป๊อปป้อนพี่ป๊อปป้อน
Wait,
<laughs>
wait.
รอก่อนรอก่อนลูกไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เอา วันนี้พี่ป๊อปป้อนอาหารซ่าเนาะ อืม <laughs> อะไรแป๊บเดียว กินหมดแล้วเหรอ เฮ้ยกินช้าๆหน่อยสิลูก มันจะติดคอ <laughs> อร่อยใช่ไหมครับ อืม อ่ะพี่ป๊อปใจดีพี่ป๊อปป้อนหนูวันนี้พี่ป๊อปป้อนหนู พี่ป๊อปใจดี หมดอีกแล้ว หมดเร็วมาก เป็นแมวที่กินเก่งมาก ลุงหมีก็ยืนด้วยความชื่นชม ยืนดูด้วยความชื่นชม หลานตัวเองกินเก่ง ชอบ เตรี
He like your order. <laughs> It's food.
ยมตัวจะซื้อให้ใหม่ละ
Get low, reorder again. He likes
Oh yeah,
more, more.
more and more I think so.
But we all order, he don't like.
He like tuna and chicken.
Yeah, he liked tuna and chicken very much.
<laughs>
Yeah, I don't know because I am not a cat. I don't know.
Now, I've been around enough cats to know
อืม
what they like. They like the soft food. They like that very much.
อืม
Yes.
They'll eat dry food, but
Soft food.
อืม อืม
you feed them that, that's their favorite.
Yeah. So I should learn more.
You buy tuna fish, he eat that just like cat food. If you buy tuna fish in a can, he liked that very much.
อาหย่อยจังเลย โอ้โห พี่ป๊อปป้อนเนี่ยกินหมดเลย อือหือ ซ่าชอบซ่าชอบ ซ่าชอบมากใช่ไหมลูก อาหย่อยจังเลย ลุงหมีซื้อให้ซ่าอีกนะครับ ตอนนี้ซ่า หนัก3 กิโลกว่าแล้วซ่าก็กินได้หมดกระป๋องแล้ว โอ้ยน่าเอ็นดู เห็นแล้วแบบน่าป้อนเนาะ เออพี่ป๊อปก็ป้อนใหญ่เลยพี่ป๊อปป้อนน้อง แซ่บหลาย ซ่าบอกแซ่บหลายพี่ป๊อป ซ่าบอกพี่ป๊อปเร็วๆหน่อย พี่ป๊อปอย่าป้อนช้าพี่ป๊อปเร็วๆหน่อย
หมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอลูก
หมดแล้ว
ไม่
อืม
เนี่ย
หมดไวจังอะ
ลูกเหรอ
หือ
ไอ้ฟัดเลยเหรอ
เมื่อวานโดนแมวดำไล่ฟัดเอาโอ้โหเกือบตาย วิ่งหนี
น้ำหนักสู้ไม่ได้
ดีนะ เออดีนะที่วิ่งหนีทันอะ
เขาใหญ่กว่าเท่าตัว
แมวดำตัวใหญ่มาก น่าจะเป็นแมวจรแหละไม่น่าจะมีเจ้าของหรอกเนาะ ถ้าดุขนาดนั้นไม่น่าจะมีเจ้าของนะ คงไม่ได้ทำหมันนะเออมันก็เลยดุ
อ๋อ
เกลี้ยง
โอ้โห
กินเจอ
กิน กินใน <laughs> โอ้ลูกเอ้ย น่าเอ็นดู ทุกคนลุมดูหนูใหญ่เลยลุงหมีลุงหมีลุงหมีให้เลียจานอีกป๊าดปานนั้นเลยเนาะ
อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ต้องล้างจานแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยขวัญใจขวัญใจของบ้าน หนูเป็นไข่แดงหนูเป็นขวัญใจของบ้าน โอ้ยทุกคนลุมรักซ่าหมดเลย
เดี๋ยวอ่ะทิ้งนั่นก็ได้ทิ้งนั่นก็ได้
เพราะซ่าน่ารักนะลูก ซ่าฉลาด ซ่าฉลาดแล้วก็เป็นแมวที่ตล
มาช้อนไปล้างมือซะ
กว้ามีความสุขมา
Oh yeah. Now time for nap.
ก
Nap time.
อิ่มแล้ว
Nap time โอเค
อิ่มยัง
อิ่มแล้วไปเล่นได้ อิ่มแล้วไปเล่นได้